ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพร พุทธโสโล แห่งวัดดอนเมือง สำหรับหลวงพ่อพรหรือที่ใครหลายคนมักจะเรียกกันว่าหลวงปู่พร เดิมทีท่านเป็นชาวอำเภอบางเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ท่านเกิดในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสอง ในวันที่ หก เมษายน บิดาของท่านชื่อนายแจ้งเจริญดี และมารดาของท่านชื่อนางสุนเจริญดี ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ท่านก็ได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในวัดในจังหวัดนนทบุรีต่อมา เนื่องจากท่านเป็นพระบุ๊กกิ้งคลาส และมีจริยวัตรอันงดงาม มีความประพฤติปฏิบัติเป็นที่น่าเลื่อมใสของเหล่าชาวบ้านญาติโยม และพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดกรุงเทพอย่างมาก และต่อมาท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดดอนเมือง ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และท่านเป็นเจ้าอาวาสดอนเมืององค์แรก หลวงพ่อพรถือเป็นพระนักพัฒนาและท่านได้ทำการบูรณะสังขรณ์วัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง และดูใหม่อยู่เสมอ เป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหา เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างพระและวัตถุมงคลเอาไว้อย่างมากมาย จนเมื่อถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านก็ได้มรณภาพด้วย สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี และครองพรรษาได้ถึง สี่สิบ พรรษา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนับเป็นเรื่องเศร้าสำหรับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในหลวงพ่อพรอย่างมาก แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีผู้ที่เคารพศรัทธาและระลึกถึงท่านอยู่มิเสื่อมคลาย อีกทั้งวัตถุมงคลของท่าน ที่ท่านได้เคยสร้างไว้นั้นกลายเป็นวัตถุล้ำค่าเป็นของหายากที่เหล่าบรรดานักสะสมต่างใฝ่หา และต่างอยากได้มีไว้ในบูชาครอบครองอย่างมาก โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่เราจะมากล่าวถึงกันในครั้งนี้ สำหรับเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกของหลวงพ่อพรนั้น จุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อนำมามอบให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธารวมบริจาคเงินปัจจัยในการสร้างอุโบสถ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และมีการเล่าต่อๆกันมาว่า เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงพ่อพรท่านได้ทำการสร้าง นอกจากนี้ยังมีคำร่ำลือทางด้านพุทธคุณว่าสูงมากมีความโดดเด่นทั้งเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย รวมทั้งหากใครได้มีไว้ในครอบครองบูชา ก็จะมีโชคลาภและทำมาค้าขายขึ้น จึงทำให้ผู้ที่ครอบครองนั้น ค่อนข้างมีความหวงแหนอย่างมาก และมันก็กลายเป็นของหาดูได้ยาก และมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เราจะสามารถเห็นได้ไงว่า เป็นเหรียญรูปทรงไข่ มีขอบที่เรียบและมีการล่องไว้รอบขอบ ในส่วนหัวของเหรียญนั้น มีลักษณะเป็นหัวเชื่อม สำหรับคล้องสร้อย ตรงกลางเหรียญนั้นเป็นรูปองค์พระที่อยู่ในปรางนั่งสมาธิ นั่งอยู่บนฐาน ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเป็นรูปพญานาค ที่เราจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหัวของพญานาคนั้นตั้งอยู่บริเวณกลางขององค์พระอย่างชัดเจนทั้งสองด้าน ลวดลายในพญานาคมีความอ่อนช้อยสวยงามมีความเป็นศิลปะไทย ในส่วนของหน้าพระนั้น เราจะเห็นได้ถึงเส้นที่ระบุรูปตา รูปจมูกและรูปปากขององค์พระได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงมองเห็นจีวรและผ้าสังฆติ ซึ่งเป็นเช่นที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการระบุเป็นอักขระเอาไว้ภายใต้ของฐานที่องค์พระนั่งสมาธิอยู่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน ทางด้านหลังของเหรียญเราจะสังเกตได้อย่างชัดว่ามีการระบุยันตรงกลางของเหรียญ ทางด้านบนมีการลงอักขระเป็นสัญลักษณ์ และในส่วนของด้านล่างเหรียญ เราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ามีการระบุยันตรงกลางของเหรียญ ทางด้านบนมีการลงอักขระเป็นสัญลักษณ์ และในส่วนของด้านล่างเหรียญก็มีการลงอักขระเช่นกัน ในส่วนของขอบนั้นคล้ายกับขอบด้านหน้า ซึ่งระบุส่วนขอบเอาไว้อย่างชัดเจน และพื้นผิวมีความเรียบ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหม่ แต่มีลวดลายที่บ่งบอกถึงความเป็นศิลปะไทย เป็นเหรียญรูปเหมือนที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมาก เคยมีเรื่องเล่าถึงประสบการณ์สำหรับการห้อยเหรียญพระหลวงพ่อพรนี้ ตั้งแต่ครั้งเมื่อสมัยที่มีสงครามอินโดจีนเกิดขึ้น ใครที่ห้อยเหรียญนี้ก็มักจะรอดจากกับระเบิดกันมาแทบทั้งนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราบรรดาทหารและผู้ที่ทำงานรับใช้ชาติ มานิยม เหรียญของหลวงพ่อพร เนื่องจากรอดตายกันกลับมาทุกคน เรามาพูดถึงด้านพุทธคุณกันนะครับ ค่อนข้างเป็นที่เลื่องลือทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อกันว่าหากใครได้มีไว้ในบูชาครอบครองและอาราธนา ขึ้นคอก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสนามรบ รอดตายกันกลับมาทุกราย อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่า หากใครได้นำมาห้อยคอ และทำมาค้าขายก็จะค้าขายขึ้น ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายและที่สำคัญ คือเชื่อกันว่าผู้เป็นเจ้าของหรือมีไว้ในครอบครองบูชา จะมีโชคมีลาภและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จึงห้ามไม่ได้เลยหากใครมีแล้วจะหวงแหนเนื่องจากเป็นเหรียญพระเครื่องล้ำค่า ที่สมควรต่อการหวงแหนอย่างมาก ซึ่งในปัจจุบัน บริเวณวัดดอนเมืองก็ยังคงมีวัตถุมงคลล้ำค่าอื่นให้เราบรรดาผู้นิยมสะสมได้เช่าและอาราธนาไปไว้ในครอบครองเช่นกัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ